ประสบการณ์วิ่ง หก ปีกับ ยี่สิบเก้า มาราธอน และนี่ก็คือ ห้า สนามฟูลมาราธอนของผม ที่ผมคิดว่าเป็นสนามที่วิ่งยากที่สุด จะเป็นสนามไหนเพื่อนๆ เราไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องอัลตร้าพลังผักนะครับมาเจอกับผมคนเดิมครับ เอกอัลตร้านักวิ่งอัลตร้าสายเจเราก็ไม่ได้ออกไปไหนเลยงานวิ่งก็งดไปหมดโควิด สิบเก้า ระบาดไปทั่วเมืองตอนนี้นะครับทำให้ผมเนี่ยจะต้องอยู่ที่บ้านอย่างเดียวเลย วิ่งก็วิ่งบนในหมู่บ้านนี่แหละยอมรับครับว่าเหงามากคิดถึงงานวิ่งใจจะขาดคิดหาคอนเทนต์อะไรแปลกๆทำนะเรามานั่งคุยกันก็แล้วกันเนาะผมก็วิ่งมาแล้วเป็นที่หกนะครับผ่านสนามฟูลมาราธอนนะเอาเฉพาะฟูลมาราธอนนะประมาณยี่สิบเก้า สนามและสนามเนี่ยมันก็มีเรื่องราวมากมายให้เราได้จดจำเนาะเส้นทางที่ยากลำบากบรรยากาศในการวิ่งวันนี้นะครับผมได้รวบรวมห้าสนามฟูลมาราธอนที่ถือว่าโหดที่สุดนะสำหรับผมเพื่อนๆเคยผ่านสนามไหนมาบ้างเดี๋ยวลองไปฟังกันนะครับ อันดับที่ห้าครับสนามบางแสนสี่สิบสอง ผมมาวิ่งสนามนี้นะครับเมื่อปีที่แล้วนี่เองครับสนามวิ่งฟูลมาราธอนนะที่ดีที่สุดระดับหนึ่งของประเทศนะเป็นยังไงผมก็ไม่ได้ศึกษาเส้นทางสนามว่ามันคงจะไม่โหดอ่ะเพราะเราผ่านสนามมาโหดอย่างโชคโชนแล้วอ่ะสนามนี้เนี่ยมันแฝงความโหดไว้สองอย่างครับความเห็นส่วนตัวของผมนะหนึ่งก็คือสภาพอากาศชลบุรีเนี่ยจังหวัดที่ติดทะเลเนาะแล้วมันจะมีลมทะเลตลอดอากาศที่นู่นเนี่ย คือผมรู้สึกว่ามันร้อนชื้นมันหายใจไม่ทั่วท้องไปในทางอบอ้าวแล้วจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเหงื่อออกตลอดเวลาคือไม่ได้สำออยนะรู้สึกอย่างนั้นจริงๆเออมันไม่ค่อยเหมาะสำหรับคนเหนือเลยอะที่อยู่กับท่ามกลางขุนเขาอะเนาะวิ่งไปไม่ถึงสิบโลใช่ป่ะเหงื่อนี่ท่วมอย่างกับอาบน้ำเลยตลอดเส้นทางที่วิ่งนะมันก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดทำให้ความเร็วเนี่ยที่เรา วางแผนไว้เนี่ยเราทำไม่ได้ครับสนามนี้เพสความเร็วของผมเนี่ยมันจะขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงตลอดอะปกติผมวิ่งอะความเร็วมันจะคงที่ตลอดแต่อันนี้ไม่ได้เลยครับเรียกว่าคุมความเร็วแทบไม่อยู่เลยเพราะว่าอากาศมันค่อนข้างร้อนมากๆครับที่สองนะครับผู้จัดเนี่ยเขามี ตรรกะอะไรไม่รู้เอาสนามฟูลมาราธอนเนี่ยผมอยากจะถามเลยทำไมชอบเอาเนินไว้ตรงช่วงท้ายๆก็ไม่รู้สนามนี้ก็เหมือนกันอ่ะเออเนินเขาสามมุกนะเอาไว้ที่โลที่ประมาณสามสิบเจ็ดมั้งถ้าจำไม่ผิดอ่ะสามสิบเจ็ด สามสิบแปดนี่แหละซึ่งเป็นช่วงที่นักวิ่งอ่ะกำลังจะหมดแรงวิ่งมาสามสิบกิโลแล้วเจอเขาสามมุกไปเดินยังกับซอมบี้ขึ้นเขาเลยแหมผมไม่ได้ถ่ายไว้นะเสียดายเพราะว่าตอนนั้นขึ้นเขาแล้วผมไม่กล้าเอากล้องมาถ่ายเพราะว่าลิงมันเยอะกลัวลิงขโมยกล้องขโมยกล้องแล้วไม่รู้จะไปตามที่ไหนเพราะเราไม่ใช่เจ้าถิ่นนะเนาะใครที่จะมาบางแสนสี่สิบสองนะอันดับแรกเนี่ยคุณจะต้องวางแผนไว้เลยนะครับว่าคุณจะวิ่งเพจเท่าไหร่เนี่ยผมมาห้าวเพราะผมอยากได้ New พี บี ไงสนามเนี้ยเออทำเป็นเก่งเป็นไงอ่ะสมน้ำหน้าเกือบไม่รอดสนามนี้ไม่น่าจะเหมาะสำหรับทำ New พี บี อ่ะตัวแปรมันเยอะเว้นว่า โอ้โหคุณจะเป็นพวกบ้าพลังจริงๆนะสนามนี้นะครับเหรียญก็จะเป็นอย่างนี้เป็นเป็นรูปคิงคอง มีรางวัลรางวัลสำหรับคน top ร้อยอะเนาะก็จะมีตุ๊กตาคิงคองให้คนสุดท้ายของ top ร้อยเนี่ยรู้สึกจะวิ่งได้สามชั่วโมงยี่สิบโอ้โหวิ่งกันโหดจริงๆในสนามเนี่ยเสื้องานก็จะเป็นอย่างนี้ เป็นนี่สีเหลืองเนี่ยครับ เป้า finisher นี่นะ โอ้โหผมเพิ่งเห็นนะเนี่ย ว่ามันเป็นรูปมันเป็นรูปหน้าลิงอ่ะหน้าคิงคองอ่ะตรงเนี้ยตรงเนี้ยตอนนี้เสื้อ finisher ก็มีเต็มตู้แล้วมีแต่เสื้อวิ่งเต็มตู้เลยไม่มีพื้นที่ให้แมลงสาบอยู่แล้วครับรองเท้านะครับที่ผมใช้แข่งงานนี้เนี่ย Nike Zoom Fly คู่นี้ครับ Flyknit ก็วิ่งได้ดีครับแต่ข้อเสียของคู่เนี่ยบอกได้เลยว่าโอ้โหถ้าถ้ามันเปียกน้ำเปียกเหงื่อนะผ้าไอตัวเนี่ยวัสดุของมันเนี่ยเหมือนกับมีดโกนดีๆนี่เองครับหืมคมมากผมต้องใส่ถุงเท้าอ่ะคิดดูก็แล้วกันเนี่ยมันจะบาดเราช่วงเนี้ยบริเวณเนี้ย ผมก็เลยไม่ค่อยจะใส่เท่าไหร่ช่วงหลังๆเนี่ยโอเค อันดับที่สี่ครับ ก็คือ ลากูน่าภูเก็ตมาราธอน บอกไว้เลยนะครับว่าผมเนี่ยเป็นแฟนพันธุ์แท้ของสนามลากูน่าภูเก็ตมาราธอนเนี่ยคือมันไปแล้วมันคุ้มอ่ะไปแล้วก็ได้เที่ยวชอบเที่ยวทะเลแล้วรู้สึกว่าทะเลของภูเก็ตเนี่ยมันเหมือนกับทะเลที่ผมดูใน โปสการ์ดตอนเด็กๆเลยอะทรายเนี่ยเป็นสีขาวฟ้าเป็นสีฟ้าทะเลก็เป็นสีฟ้าสีน้ำเงินโอ้โหมันน่าเล่นมากๆเลยเรามาพูดถึงเรื่องงานวิ่งเนี่ยอะได้ไปมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า คือไปมาสามปีแล้วครับหน้าภูเก็ตเนี่ย ความโหดร้ายของสนามนี้นะครับแน่นอนครับก็อยู่ที่สภาพอากาศด้วยส่วนหนึ่งละจะมีเนินซึมๆช่วงท้ายซึ่งเราไม่รู้ตัวครับ คือเราวิ่งไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะไม่รู้ตัวเลยว่าเราวิ่งผ่านเนินไปและเนินเนี่ยมันจะเป็นเนินน้อยๆแบบค่อยๆเนินซึมน้อยๆพอที่จะตัดกำลังเราไป สนามนี้นะถ้านักวิ่งเนี่ย วิ่งยี่สิบกิโลแรกเนี่ยแล้วแบบคือใส่หมดอะแล้วไม่เผื่อแรงไว้ครึ่งหลังเนี่ยพังครับสนามลากูน่าภูเก็ตมาราธอนเนี่ยสองปีแรกเนี่ย ผมมาพังหลังจากที่ผ่านไปสามสิบโลแล้วเพราะว่า อยากจะทำสถิติใหม่กับสนามเนี้ย ใส่ไม่ยั้งเลยครึ่งแรกอะแล้วครึ่งหลังเนี่ยพอมันเจอเนินแล้วก็อากาศที่มันค่อนข้างที่จะร้อนอบอ้าวนะพังพังเละปี สองพันสิบแปด มันมีฝนตกปล่อยตัวนักวิ่งอะฝนหยุดพอฝนหยุดอะ เหมือนจะเย็นนะแต่ไม่ใช่เลยหายนะบังเกิดเลยครับเพราะมันยิ่งอบอ้าวเข้าไปใหญ่เหมือนกับวิ่งในโรงยิมอะที่แล้วนะครับฝนตกเหมือนกันแต่ตกตลอดทางเลยตกตลอดนี้มันก็เย็นชุ่มฉ่ำทำให้ ผมทำเวลาดีเลยปีที่แล้วนี่ลากูน่าภูเก็ตนี่ผมทำเวลาได้สามชั่วโมงน่าสามชั่วโมงยี่สิบก็ถือว่าโอเคครับกับสนามเนี้ยแล้วสนามนี้นะโอ้โหเขาจัดเต็มของน้ำเกลือแร่น้ำมะพร้าวน้ำมะพร้าวนี่เขาไม่ได้ให้เป็นแก้วนะเขาให้ทั้งลูกเลยคิดดูแล้วก็ให้ลองไปแงะแล้วดื่มเอาเองอะ คนที่จะมาวิ่งสนามนี้นะครับจะคล้ายๆกับสนามชลบุรีแหละวิ่งให้คุมเพสของเราไปเรื่อยๆนะครับอย่าไปห้าวอย่าไปเปรี้ยวสนามเนี้ยสนามทางทางติดทะเลเนี่ยไม่เหมือนกับทางเหนือที่เร่งความเร็วได้ตามใจสั่งอะแต่สนามที่นี่มันต้องคุมอย่างเดียวคุมความเร็วคุมจังหวะให้อยู่อะอย่าไปตามคนข้างหน้าหรือว่าอย่าไปเร่งให้มากนะสนามภูเก็ตเนี่ยความน่ากลัวก็อยู่ที่ครึ่งหลังนี่แหละครับนี่ก็คือเหรียญของลากูน่าภูเก็ตนะครับสองพันสิบเจ็ดนี่นี่ครับให้ดูปีของสองพันสิบแปด นี่อันนี้หมุนได้ด้วยอุ้ย ปีสองพันสิบเก้า นี่ อันนี้เป็นเสื้องานของปีสองพันสิบเจ็ดออกแนวนี้ตลอดนะครับเนี่ยสีแบบแจ๊ดๆสีสดใสอย่างเงี้ยดูของปีสองพันสิบแปดเนี่ยเห็นไหม เขาจะเน้นสีนี้ตลอดเลยนะ ข้างหลังก็อย่างเงี้ย แล้วดู โอ้โห นี่ ปีสองพันสิบเก้านะครับ อันนี้ก็คือเสื้อ finisher ของ ปีสองพันสิบเจ็ดนี่ ที่นี่เขาจะทำเสื้อ finisher ก็เป็นสีดำหมดแล้ว เนี่ยข้างหลังก็จะเป็น ปีสองพันสิบแปดนี่ นะครับ แล้วนี่สวยนะผมว่านะผมชอบเนี่ย มันมีลายข้างๆเนี่ย เวลาใส่แล้วมันทำให้เราดูหุ่นดีนะ เออไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่า ส่วนข้างหลังก็จะ finisher สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า กิโล อันดับที่สามครับบางกอกแอร์เวย์สเชียงรายมาราธอน สองพันสิบแปด ปัจจุบันเนี่ยเขาจะไม่รู้เหมือนกันนะไม่ไม่จัดมาสองปีแล้วผมไปวิ่งปุ๊บปีต่อไปเขาก็ยกเลิกเลยก็คือสนามของเชียงรายเนี่ยนะมันเป็นเส้นทางที่เหมือนกับวิ่งเลียบ ริมน้ำกกไปอ่ะมันมืดมาก แล้วก็ผมก็ไม่เห็นสภาพเส้นทางเป็นยังไงแล้วตอนนั้นนะผมใส่รองเท้าคู่เนี้ยไปแข่งแล้วทางมันเป็นทางลูกรังอ่ะแบบทรมานมากๆเลยแล้วมันขึ้นแบบที่เราไม่ไม่รู้ตัวว่ามันขึ้นอ่ะเพราะว่าทางมันมืดอย่างที่บอกอ่ะแล้วเราก็ไม่เห็นอะไรเลยนอกจากตะเกียงทางมาที่ไว้ข้างทางอ่ะยาวเป็นเป็นจุดเป็นจุดเป็นพอเราไม่รู้อ่ะว่ามันเป็นเนินใช่ป่ะเราก็ ไม่ได้คุมความเร็วอ่ะก็คือใส่แบบ แล้วก็แปลกใจนะว่าดูนาฬิกาว่าเอ๊ะทำไมเพจเรามันตกขนาดนี้ โอ้พอเราเห็นเส้นทางที่เขามีมีมีเปลวเปลวเทียนอยู่เป็นจุดเป็นจุดนะเรารู้เลยว่าโอ้โหอันนี้มันเนินนี่หว่าตัดกำลังตั้งแต่แรกเลยอ่ะยังไม่เท่านั้นครับ แล้ววันนั้นเนี่ยวันที่สิบหกกันยานะสิบแปดภาคเหนือนะอากาศร้อนจัดมากๆเลย ผมว่าตอนนั้นน่าจะประมาณสี่สิบองศาได้ ช่วงท้ายๆกลับมาเนี่ย โอ้มันไม่มีร่มสักนิดเลยมีแต่เนินอย่างเดียวอะ เท่าที่ผมจำได้นะทุกวันเนี่ยเชื่อไหมบางทีผมยังหลอนกับเส้นทางของเชียงรายมาราธอนอยู่เลยเราเดินเข้าไปในความมืดแล้วเราเราไม่รู้เส้นทางข้างหน้าเป็นไงแล้วก็เวลาวิ่งไปก็มันก็เจ็บปวดทุกก้าวนะเพราะเราใช้รองเท้าคู่เนี่ยวิ่งอะ โอ้โหตอนนั้นผมจบมาได้ประมาณจำไม่ได้นะสามชั่วโมงครึ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเดี๋ยวผมจะแปะให้ สถิติของผมให้ตรงนี้ก็แล้วกันอืม สนามเนี่ยโหดจริงๆเออคือเหรียญอ่า นี่ผมว่าเหรียญแบบนี้ก็คลาสสิกนะสวยดีสวยดีนี่ข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้
เสื้องานก็จะเป็นตัวนี้
ใครมาวิ่งกับผมบ้างเอ่ย นะงานเนี้ย นี่ เห็นคนเชียงใหม่ก็ใส่กันเยอะเลยครับเสื้องานเนี้ย
Finisher ก็จะเป็นตัว
นี่เขาทำสวยนะนี่เอกลักษณ์ของ จังหวัดเชียงรายเลยครับ ถ้าเขายังจัดอยู่นะ ต้องมาลองให้ได้ อันดับที่สองก็คือสิงห์ปาร์คเชียงราย Cross Country Marathon ผมไม่แน่ใจนะครับว่าสนามนี้เนี่ย เขาจะเรียกว่าเป็นสนามมาราธอนหรือเปล่านะแต่ผมก็ถือว่ามันโหดระยะ สี่สิบสอง กิโลนะวิ่งที่ไร่บุญรอดสิงห์ปาร์คนะนี่จัดวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ปี สองพันสิบแปด แล้วผมก็ไปวิ่งและปีต่อมาเขาก็ไม่จัดละรู้สึกว่า ผมไปวิ่งงานไหนนี่เขาก็อีกปีนึงเขาก็เลิกจัดเกือบทุกงานเรียกว่าเป็นการวิ่ง cross country วิ่งในสภาพภูมิประเทศต่างๆนะครับก็เป็นในรู้สึกวิ่งเข้าไปในหมู่บ้านของชนเผ่าอาขาเนาะชาวิ่งเข้าไปในสวนข้าวโพดอ่างเก็บน้ำมันกึ่งกึ่งเทรลอ่ะผมก็ไม่เคยวิ่งแบบแบบที่เขาเรียกว่า cross country อะนะก็เส้นทางก็มีหลากหลายครับมีทั้งถนนลาดยางมีทั้งทางลูกรังเดินเข้าไปในไร่เนินเขาสนามหญ้า โดยที่เราก็ใช้รองเท้าธรรมดานะไม่จำเป็นต้องใช้รองเท้าเทรลอะฟูลมาราธอนอะปล่อยตัวหกโมงคิดดูกว่าจะวิ่งเสร็จอะมันร้อนมากครับวิ่ง ไปนี้ไล่ชาแล้วไล่ชานะมันก็คือไล่ชามันมันไม่มีต้นไม้ใหญ่หรือว่าไม่ไม่มีร่มไม้อะไรเลยแล้วก็วิ่งแบบเป็นดอยเป็นเห็นคน ที่วิ่งนำเรานะอยู่ยอดนู้นเนาะเราก็อยู่ยอดนี้มองไปข้างหลังก็จะเห็นคนที่วิ่งตามหลังเราอยู่ถัดอีกดอยหนึ่งโหเห็นแล้วมันท้อมากเลยนะแล้วก็ต้องวิ่งท่ามกลางแดดด้วยบางช่วงนะเป็นทางเทรลชัดๆเลยเนี่ยก็ผมถือว่าโหดแต่ตอนนี้เขาไม่จัดแล้วล่ะถ้าเขาจัดอีกนะโอ้โหผมจะรีบไปเลยมันมันสนุกท้าทายดีท้าทายชอบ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  อ่าเสื้อนะครับเสื้องานนะตัวนี้ เสื้อ finisher finisher สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า ข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ก็คือเหรียญ นี่มันจะเป็นรู้สึกจะเป็นหนึ่งในซีรีส์ของของของสิงห์ที่เขาจัดอ่ะ คือมันจะเป็นเหรียญแบบสี่เหรียญนะแล้วเอามาประกบกันนะนี่ก็สนุกดีนะ <laughs> แต่เสียดายเขาไม่จัดแล้วอ่ะ แน่นอนครับอันดับที่หนึ่งเขาค้อมาราธอนนั่นเองโอ้โห พูดถึงงานนี้นี่ ไอ ที บี ขึ้นเลยหืม ดินแดนแห่งสายหมอกกังหันลมที่สวยงามนะครับเป็นไฮไลท์ของสนามนี้เลยนะครับชันสะสมเนี่ยทางเทรลชัดๆไม่น่าจะมาเป็นสนามทางเรียบนะนอกจากความชันที่มากแล้วนะครับระยะทางในการวิ่งเนี่ยเรียกว่าเป็นซุปเปอร์มาราธอนมากกว่าเพราะว่าที่นี่เขาไม่ใช่วิ่ง สี่สิบสอง กิโลเหมือนกับที่อื่นนะครั้งแรกที่เขาจัดแล้วล่ะเขาจะวิ่ง สี่สิบสาม กิโลมาราธอนของเขาเนี่ยเขาจะวิ่ง สี่สิบสาม กิโลปีนี้เนี่ยก็มาเพิ่มระยะเป็น สี่สิบห้า กิโลความชันที่ไม่เหมือนใครระยะทางยังไม่เหมือนชาวบ้านเขาอีหน้าเนี่ยจะเป็น ห้าสิบ กิโลหรือเปล่าความโหดของสนามนี้เนี่ยอยู่ที่ความชันสะสมเนี่ยโอ้โหความชันนี่เกือบพัน แล้วก็การปล่อยตัวเนี่ยนะครับเขาจะปล่อยตัวตั้งแต่ตั้งแต่ยังไม่ขึ้นเขาอ่ะเออปล่อยตัวตรงตีนเขาแล้วแหละพูดได้ง่ายตัวไปปุ๊บนะรู้สึกเลยครับว่าชันตั้งแต่ก้าวแรกมันจะเป็นเนินซึมๆไปเรื่อยๆก็พยายามที่จะฝืนวิ่งได้อยู่เนาะเพราะว่ามันชันไม่มาก แต่ความชันอ่ะมันจะค่อยๆนวดเราไปทีละน้อยทีละน้อยเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงเป็น slope ต่อไปเรื่อยๆไม่ถึงยี่สิบโลเนี่ยเปิดมาด้วยความชันแบบโหดเลยขึ้นขึ้นลงบางทีก็ขึ้นขึ้นยาวเลยจนกระทั่งถึงโลที่สามสิบความชันมันถึงจะน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆทีนี้เนี่ยมันจะลงมันก็จะลงอย่างเดียวเลยลงแบบหัวทิ่มเลยคนที่ลงฟูลมาราธอนมาเยอะเขายังไม่อยากวิ่งเลยสนามเนี้ยเพราะว่ามันโหดบางคนน่ะก็เลือกสนามเนี้ยเป็นสนามฟูลแรกให้เหตุผลน่าสนใจนะเขาบอกว่าผ่านสนามฟูลที่นี่ได้นะเขาบอกว่าเขาไม่กลัวทุกสนามในประเทศไทยละว่าจะเป็นยังไงเออ ถ้าใครมีความคิดอย่างนี้ปีหน้าก็อย่าลืมสมัครกันนะครับ ที่นักวิ่งจะเจอก็อย่างที่ผมบอกไปก็คือเรื่องความชันนะครับ เส้นทางเนี่ยนะครับไม่มีร่มวิ่งกลางแจ้งตลอดเลย ส่วนใหญ่จะไปเจอทุ่งกังหันประมาณตอนที่แดดมันจะเริ่มออกแล้วนะครับ ถ้าใครวิ่งมาราธอนนะเกินสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงนะแดดจริงๆครับแดดแดดแรงด้วยช่วงนั้นค้อมาราธอนจัดกันช่วงมีนานะก็เริ่มที่จะเข้าหน้าร้อนกันแล้วก่อนที่จะขึ้นทุ่งกังหันพยายามกินเจลกินน้ำมีอีกอันนึงที่ช่วยเสริมเกลือแร่ไปหน่อยอันนี้ก็โอเคนะผมว่านะก็ North Face นี่ผมก็ใช้ตัวนี้แหละเคี้ยวเคี้ยวไปมันเป็นเกลือแร่เกลือแร่เม็ดอ่ะนะป้องกันตะคริวด้วย อ่า แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปก็แล้วกันเนาะเหรียญเขาค้อปีสองพันสิบแปดครับงืบด้านหลังก็นี่ เหรียญเขาค้อปีล่าสุดนะ เสื้องานนะครับเสื้องานของเขาค้อปีสองพันสิบแปดก็จะเป็นตัวนี้ finisher จะเป็นตัวนี้ อืม อันนี้ก็จะเป็นของปีนี้ครับปีสองพันยี่สิบข้างหน้าข้างหลังนี่อ้าวผมว่าเสื้อ finisher เนี่ยปีนี้เนี่ยปีสองพันยี่สิบเนี่ยเขาทำสวยเออดู เนี่ยข้างหน้า หลัง ว้าว นะครับก็คืออันดับหนึ่งเป็นสนามฟูลมาราธอนที่โหดที่สุดแล้วก็วิ่งยากที่สุดเท่าที่ผมเคยผ่านมา ยี่สิบเก้า สนามว่าทุกสนามเนี่ยที่มันมีความโหดเนี่ยเวลาเพื่อนๆสมัครแล้วเนี่ย ควรจะให้เกียรติสนามด้วยนะครับการให้เกียรติสนามนี่ก็คือการฝึกซ้อมนะครับ ไม่ว่าเราจะไปวิ่งสนามไหน เราอย่าไปดูถูกสนามครับแล้วก็จบไปแล้วนะห้าสนามที่เป็นสนามฟูลที่วิ่งยากที่สุดแล้วก็โหดที่สุดสำหรับผมครับผมเชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยก็คงจะเคยผ่านสนามฟูลที่โหดกว่านี้ ลองคอมเมนต์กันดูนะครับว่ามีสนามไหนที่ว่าโหดกว่านี้หรือว่าที่แบบมันมีไฮไลท์อะไรที่อยากจะให้ผมไปลองรีวิวอ่ะก็ลองคอมเมนต์มานะครับเผื่อปีหน้าสถานการณ์เกี่ยวกับโรคระบาดมันคลี่คลายแล้วเนี่ยผมจะได้มีโอกาสไปรีวิวบ้างนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับเอกอัลตร้านะครับช่องอัลตร้าพลังผักก็จะต้องลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมมาคอมเมนต์กันนะครับว่ามีสนามไหนที่โหดกว่านี้อีกไหมเออผมอยากลองจริงๆเลยสนามที่ว่าโหดเนี่ยมันจะเป็นยังไงเอาเฉพาะสนามฟูลมาราธอนนะอย่าเพิ่งเอาเทรลนะอ่าแล้วเจอกันใหม่นะครับ อี พี นี้ผมลาไปก่อนบ๊ายบาย